ออกกำลังกายตอนเช้า ออกกำลังกายตอนเช้าครับ สวัสดีครับ Good morning Good morning ไอบิวตี้ออกกำลังกายยังคะไหนพี่บาวออกกำลังกายหรือยัง ฮะไหนยืดให้แม่ดูสิอ่ะเกาเกา โอ้ยหาว ตื่นเช้ามาก็ว้าวว้าว ไฮบิวตี้ เธอสวยจริงๆในช่วงเนี้ยเบลบาวมากินอาหารของตัวเองให้หมดเร็ว มากินอาหารของคุณให้หมดเร็วๆเลย กินเลยครับ เอาเลยครับ up to you เลย เร็วเอาเอาที่สบายใจ เอาที่สบายใจ แม่ครับ ผมอะ อยากกินอกไก่อบแห้งนั่น อ้าวหนูบิวไม่กินเหรอคะเบื่อค่ะแม่ สวยเบื่อค่ะสวยเบื่อ แล้วก็ย้ายนะคะย้ายโซฟา มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าฝน ฝนตก ฝนตกหนักช่วงนี้ ต้นนี้สวยมากนะเอ๊ะเราจะมาพูดเรื่องอะไรที่ชอบต้นไม้ค่ะคุณแม่แม่อ้วนชอบต้นไม้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหกำลังโผล่หน่อขึ้นมาเต็มเลยใครอยากได้บ้างว้าว ไปผัดน้ำมันหอยนะ รับรองว่าอร่อยฟินเวอร์ อร่อยฟินเวอร์ อร่อยฟินเวอร์อ้าวนี่นะคะที่ถูหลังของ ไอ้อ้วนมัน ไอ้อ้วน มันมากเลยอ้วนฮะ ทั้งซ้ายและขวาโอ้โห มันครับมันครับ มันครับขอบอก โอ้โห อู้ดอกไม้ดอกไม้ร่วงอ่ะพี่บาวอ้วนดอกไม้ร่วงดอกไม้สีแดงด้วยอ่ะเอามาให้น้องเร็ว เอามาให้สวยๆเร็ว อ้วนอ้วนไปทำอะไรตรงนั้น อ้วนไปทำอะไรตรงนั้นแอบไปดูสิ เอาอะไรไปแอบไว้เหรอ จ๊ะเอ๋สุดสวยบอกสิ จะทำอะไรดีนะ ออกกำลังกายก็แล้วถูไถก็แล้ว เฝ้ามองใครเหรอครับลูก เฝ้ามองสาวๆครับแม่ อ้วนนะ แอบมองสาวๆนี่แหละตรงประตูนี่แหละ เผื่อมีสาวๆเดินผ่าน สาวๆสี่ขานะครับแม่ นอนเฝ้าเลยครับ เอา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  อ่ะมีคัน มีแมลง เฮ้ยผมละรำคาญแมลงวันนะครับแม่ รำคาญมันมากๆเลย ช่วงเนี้ย มันหน้าฝนนะมันมา ผมหางดอกด้วยนะเนี่ยผมหล่อนะครับ อือฮึหล่อที่สุดในใจแม่ไงลูก นะคะให้แม่ตบแมลงวันให้ไหมครับ โอ้ไม่ละครับขอบคุณ ผมมากลัวไม้ ผมมากลัวไม้ไม้ฟาดแมลงวันของคุณแม่ครับ นี่นี่ผมงับเองเลยครับแม่ ผมงับเองมันมันคืออ้ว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 นรู้ไหมลูกครับผมรู้ว่าแม่รักผมแล้วก็แม่ก็มันเคี้ยวผมด้วย นอนนอนตีลังกาหน่อยตีลังกาหน่อย ไอ้ยาอุ้ยอุ้ยอ้วนมากเลยอ่ะอ้วนนี่น้ำหนักกี่กิโลเนี่ยอ้วนฮะ ฮะคุณหมอนัดเดือนตุลานะเดือนนี้เดือนไหน กรกฎาสิงหากันยาตุลาตุลานะไปฉีดวัคซีนเนอะ เวลาไปฉีดวัคซีนเราต้องใส่ปอกปาก จะงับคุณหมอ <laughs> ใครๆก็ใครๆใครๆใครๆก็ไม่ ก็ดุอ่ะก็ดุอ่ะ จะดุอะไรนักหนาล่ะ แต่อ้วนจะดุอะไรเนี่ยใครขับรถผ่านบ้านเราวะ ใครขับรถผ่านนะฮะ <laughs> เอาไปเฝ้าสิหนูจะเฝ้าสาวๆไม่ใช่เหรอ โอ้ยผมคันหลังค่ะแม่ เอ้าแล้วสุดสวยไปไหนอะคะ สุดสวยไปไหนนะคะ หายกันไปหมด หายกันไปหมดแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปออกกำลังกายต่อดีกว่า คุณแม่ไปออกกำลังกายต่อดีกว่า อากาศร่มรื่นร่มรื่นจนยุงมา ตรงนี้เดี๋ยวจะปูหญ้าเทียม จะได้มีความรู้สึกเออก็ก็คงจะได้อีกฟิลหนึ่งเนาะ อยากดูเหมือนกันค่ะ บาย